กราบสวัสดีพี่น้องๆทุกท่านกันด้วยนะครับ กับผม VPJKFM นะครับ วันนี้อาจจะเสียงเบานิดนึง ก็วันนี้ผมจะมารีวิว add-on นะ add-on เป็น add-on โดราเอมอน ก็ add-on โดราเอมอนนี่โคตรเจ๋งนะครับ อะไรนะ อะไรก็ไม่รู้ ก็ทำตามเดิมเช่นเคยนะครับ สำหรับใครที่ยังทำไม่เป็นเนาะก็ไปดูคลิปดาบพิฆาตอสูรนะครับ ที่ผมแจกดาบพิฆาตอสูรไป ย้อนกลับไปดูเลยค่ะ ส่วนใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเป็นทั้งหมด แล้วก็กดไลค์ด้วยเนาะ น่าจะมีคนทำเป็นหมดแล้วนะ บางคนก็ยังทำไม่เป็นนะครับ โอเค กดไปเลย ตัดคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม เพราะว่าจะ30 คนผู้ติดตามแล้วนะครับ โอเค เข้ามาเรียบร้อยละ กดไปที่ในนี้ ดูว่ามันมีอะไรมั่ง นี่นะครับ จะเป็นแบบนี้เลย มีอะไรอีกปะวะ ไม่น่ามีละ เดี๋ยวอ๋อ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นี่นะครับ นี่มันก็จะมีประตูวิเศษด้วยนะครับ จะมารีวิวนั่นเอง เป็นตัวอะไรนะ อะไรวะ มันคืออะไรเนี่ย มันคืออะไรกัน ไม่น่ามีอะไร นี่ผมแนะนำเลยอันเนี้ย ประตูวิเศษอันเนี้ย ประตูวิเศษ ให้คุณแบบกดค้าง เนี่ย เพื่อวางประตูวิเศษ แล้วก็ให้ไปวางประตูที่ไหนก็ได้ มันจะวาร์ปไปแล้วทุกคน เดี๋ยวผมจะไปไกลๆแล้วนะ นี่ผมอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็ผมก็กดวาง ผมกดวางใช่ไหม แล้วก็เดี๋ยวผมจะสร้าง นี่เอาไว้ ว่ามันทำได้จริงนะทุกคน นี่ดูนะ เดี๋ยวผมจะกดวาร์ป กดวาร์ปตรงนี้แล้วนะ กดวาร์ปตรงประตูเลยนะทุกคน นี่เนี่ย กดวาร์ปไปเลยเนี่ย เห็นไหม เห็นไหมทุกคน วาร์ปแล้ว เห็นไหม วาร์ปแล้วเนี่ย ตรงที่ผมสร้างนี่ก็ไม่มีนะ เดี๋ยวผมขอกลับไปครั้งหนึ่ง เนี่ย ประตูนี้ก็ยังอยู่เลย เดี๋ยวผมจะกลับไปอีกครั้ง เอาเหี้ย วาร์ปเลย เห็นไหม โอ้โห ไม่ได้ตัดต่อคลิปเลยนะทุกคน มันเป็นประตูวาร์ปขั้นเทพนะทุกคน ก็อันต่อไปนะ น่าจะเป็นไฟฉายขยายส่วนนะ ไฟฉายขยายส่วน มันน่าจะขยายส่วน นี่ไง <laughs> เอ้ยชิบหาย อ้าว วัวตัวเล็กแล้วไอ้เหี้ย <laughs> วัวตัวเล็ก นี่ตัวเล็กแล้ว แล้วอะไรทำให้วัวมันใหญ่ขึ้นวะ น่าจะอันนี้ต่อไปก็คืออะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย อ๋อ ผ้าล่องหน ผ้าล่องหน ผ้าล่องหนต่อไปก็จะเป็นอันนี้ นี่อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเปิดเสียงก่อน นี่มันคืออะไร เฮ้ยทำไมวัวเอ้ย อ๋อ มันทำให้วัวไข่ใหญ่ขึ้น โอ้โห วัวแม่งโคตรใหญ่ โอ้โห ก็มอดนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย